สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ EverythingNaNon อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะทุกคนเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ LidoConnect ค่ะ เราอะหาเรื่องหาทำอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาอบรม CPR กันค่ะ คือเราบังเอิญไปเจอโครงการดีๆขึ้นนะคะ ที่ทาง LidoConnect ได้จัด ซึ่งโครงการเนี้ยทุกคนเป็นโครงการฟรีด้วยนะคะ แบบหูยดีมากเลยทุกคนคือแบบ มันเป็นความรู้ที่ทุกคนควรจะมีอะเนาะเอาไว้สำหรับยามฉุกเฉินนะคะ หากเจอผู้ประสบเหตุนะคะ ที่หัวใจหยุดเต้นหรือว่าใดๆก็ตาม ก็คือการที่เรามีความรู้เนี้ยไม่มีอะไรสูญเปล่าเลยค่ะทุกคน เป็นประโยชน์มากๆจริงๆ ตามเราไปลงทะเบียนกันเลย โครงการ CPR ปั๊มเหอะพี่ขอ ที่ทาง LidoConnect ได้จัดขึ้นนะคะ จะทำการฝึกอบรมโดยแพทย์จากทางศิริราชพยาบาลนะคะ โดยเมื่อพบผู้ต้องสงสัยว่าจะหมดสตินะคะ เราก็จะต้องทำตามขั้นตอน 3 ประการดังนี้ค่ะ ขั้นแรกคือเช็ค เรียกปลุกประเมินนะคะ อันเนี้ยคือเราจะต้องเช็ค แต่ว่าเป็นการเช็คด้วยการตบบ่านะคะทุกคนตบให้แรงพอสมควรเลยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาหมดสติจริงๆหรือเปล่า ขั้นที่2คือ call การเรียกขอความช่วยเหลือนะคะ ก็คือเรียกให้ผู้คนแถวนั้นนะคะ ช่วยเรียกรถพยาบาลเบอร์ 1669 ให้เรานะคะ แล้วก็หาคนที่ทำ CPR เป็นมาคอยสับเปลี่ยนกับเรา และขอเครื่อง AED ค่ะ
เครื่อง AED นะครับ อันนี้เป็นศัพท์ที่เราจะต้องคุ้นหูได้แล้วนะครับว่าเป็นเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถูกออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งาน ทุกคนนะครับ ขอแค่ฟังภาษาไทยได้ เราก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าการใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวจะมีเอาเครื่องมาสาธิตให้ดู เครื่องนี้นะครับ ปัจจุบันนี้สถานที่สาธารณะทั่วๆไป มีการติดตั้งเอาไว้นะ
ขั้นที่3คือขั้น compress คือการเริ่มกดหน้าอกหรือเริ่มทำ CPR นั่นเองค่ะ โดยการเริ่มทำ CPR นะคะ จะต้องอยู่ในเกณฑ์กดเร็ว กดลึก ปล่อยให้สุด แล้วก็อย่าหยุดนานนะคะ
คำว่ากดเร็วหมายถึงจังหวะในการกดเนี่ยเราจะต้องให้เร็วในช่วง 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที ถ้าท่านยังไม่รู้ว่าคือแค่ไหน เดี๋ยวตอนเราฝึกจะมีเพลงที่อุ๋ยเปิดอยู่เรื่อยๆ ที่เราฟังตั้งแต่ตอนที่ท่านเข้ามานั่งรอนะครับ เพลงนี้ถูกออกแบบมาให้จังหวะ 110 ครั้งต่อนาที มันก็อยู่ตรงกลางๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฝึกกันนะครับ กดลึกนะครับ เราจะกดให้หน้าอกเขาเนี่ยลึก ลงไป ครึ่งหนึ่งของความหนาของหน้าอกนะครับถ้าจริงๆแล้วมันก็จะมีตัวเลขแต่ผมว่ามันก็ อันนี้ไปเดี๋ยวเราวันนี้เราฝึกนะก็พอละแล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่ามันต้องลึกประมาณไหนนะครับ สุดท้ายยังไม่สุดท้ายขั้นต่อไปพอเรากดลึกเสร็จแล้วเราจะต้องเอามือปล่อยขึ้นมาให้สุดก็คือกลับขึ้นมาถึงระดับเดิมนะครับ อาจารย์ทำให้ดูนะครับถ้าปล่อยไม่สุดเป็นประมาณไหนนะครับอาจารย์ ก็คือเรา กดอย่างเดียวแล้วเราไม่ถอนมือเราขึ้นมาปัญหาที่จะเกิดขึ้นคืออะไรหัวใจเราเหมือนฟองน้ำล้างจานนะครับนะ ถ้าพี่บีบฟองออกจนหมดแล้วพี่ไม่ปล่อยให้ฟองมันคืนมาน้ำมันจะไม่กลับมาอยู่ในหัวใจแล้วพอบีบครั้งต่อไปก็ไม่มีเลือดออกไปมันเราบีบบีบบีบอย่างเดียวสุดท้ายมันแห้ง กลายเป็นไม่มีประสิทธิภาพนะครับ และอันสุดท้ายก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าให้สิ่งนั้นมาขัดขวางการกดหัวใจของเราถ้ามีความจำเป็นเราหยุดได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้หยุดนานเกิน10วินาทีเหมือนกันอีกอันหนึ่งที่อาจจะฝึกได้ก็คือคุณไล่คำมาจากชายโครงอะครับ คำของตัวเองก็ได้ตรงนี้มันจะเป็นที่โครงนะไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาจะเห็นว่าสองข้างอ่ะมันจะมาบรรจบกันอยู่ตรงกลางใช่ไหม และตรงปลายนี่มันจะมีกระดูกแหลมๆอยู่อันนึงแต่แล้วก็ถัดขึ้นมาจากกระดูกแหลมๆเนี่ย ประมาณ1ฝ่ามือก็คือเป็นจุดที่เราจะวางเราใช้ส้นมือวางนะครับและเอาอีกมือหนึ่งมาประสาน ศอกแขนสองข้างเหยียดตรงศอกไม่งอ นะครับให้คงความเหยียดตรงของศอกเอาไว้ตลอดนะ แล้วก็ กดลงไปนะครับ คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุกเข่าด้านข้างของตัวคนไข้นะครับ ถ้าเกิดว่า อยู่ไกลเกินเนี่ยเราจะออกแรงเยอะอาจารย์ลองดูอย่างเงี้ยเหนื่อยนะครับคำแนะนำคือเอาเข่าเข้ามาชิดๆหน่อย ระยะที่กำลังเหมาะเนี่ย จะทำให้เราเซฟแรงได้นะครับลองกดครับอาจารย์ แรงจะต้องไม่ถูกออกจากไหล่หรือแขนนะครับแขนเรานึกอย่างเดียวว่าเราเหยียดตรงไว้ การ ออกแรงกดขึ้นลงเนี่ยจะเป็นการออกแรงของบริเวณสะโพกและหลังช่วงล่างตรงนี้นะครับ
การช่วยเหลือคนสำลักสิ่งแปลกปลอม
สำหรับท่านที่มองไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะมีบรรยาย โล่งเลยนะครับ สิ่งที่เราถ้าเป็นผู้ช่วยเหลือนะครับเราคิดว่าคนตรงหน้าเราเนี่ย กำลังมีเศษอาหารไปอุด หลอดลมอยู่ทำให้หายใจไม่ออกนะครับอาการก็คือจริงๆแล้วอ่ะแม้แต่เสียงไอเมื่อกี้ก็ไม่ควรจะมีเพราะว่าพอมันอุดปุ๊บเสียงอะไรใดๆมันจะไม่เล็ดลอดออกมาท่านอาจจะเห็นแค่คนจะแบบ เงี้ยพยายามแล้วก็ เงี้ยเหมือนจะขย้อนอยากจะขย้อนแต่ก็ บางทีก็อ้าปาก แต่ไม่มีเสียงอะไรออกมานะ เราก็คงรู้แล้วว่าติดนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะต้อง เพิ่มแรงดันในท้องเพื่อให้เขาเหมือนเป็นการช่วยให้เขาขย้อนออกมาให้ได้นะครับวิธีการก็คือผู้ช่วยจะเข้าไปด้านหลัง นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มแรงขาข้างหนึ่งเราสอดเข้าไป แล้วตัวชิดเลยนะครับนะชิดเลยนะ เสร็จแล้วก็มือสองข้าง ออกมาด้านหน้านะครับ บริเวณใต้ลิ้นปี่ กำมือข้างขวาหรือซ้ายก็ได้ถ้าเราถนัดข้างที่เราถนัดนะครับหัน เข้ามาหาตัวนะครับอีกมือหนึ่งเอามาโอบ เสร็จแล้วความสำคัญอยู่ตรงนี้ความสำเร็จอยู่ตรงนี้ เรา กระแทกเข้ามาด้วยความแรงและเร็วนะหนึ่งสอง นะครับ
หลังจากฝึกอบรมกันไปเรียบร้อยแล้ว เป็นการเริ่มทำ PCR จริงนะคะ มาดูกันว่าเราจะทำได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ประจำที่นะครับเรียบร้อย ขั้นตอนแรกเจอคนหมดสติเช็คเลยครับ
คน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 
คอขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยค่ะ หาคนช่วยค่ะ ขอโทร1669แล้วก็ขอเครื่อง AED ค่ะ
โอเคขอแล้วระหว่างรอปั๊มหัวใจรอวางมือ3 2 1ไป
โอ้โหหัวใจพี่ตกไปอยู่ตะตุ่มผู้ชายคงเป็นทุกคนไม่ว่าจะแก่หรือหนุ่มความสวยของเธอความเซ็กซี่ช่างอันตรายคนสวยช่วยทีพี่ยังไม่อยากตายหัวใจเต้นผิดจังหวะหายใจหายคอลำบากคุณพระคุณเจ้านะโมตัสสะอาการไม่ค่อยจะดีร่างกายของพี่ต้องการประทะหัวใจพี่เหมือนจะวายคนสวยช่วยปั๊มหน่อยนะจ๊ะ We get high tonight take me my life go to party.
โอ้
เก่งมาก
เกิ ความคาดหมายจริงๆผมพูดไว้ว่าเกิน1ไม่ได้เกินถึง3นะครับ 100% 3 ตัว 4 5 6 แถวหลังนี่เลยครับ โอ้โห ส่วน 1 2 นะครับก็ 99 โอ้โห ตัวที่ 2 99.97 นะครับ ขาดจังหวะหายใจสะอึกไปนิดนึงนะครับโอ้โหส่วนตัวที่ 3 เนี่ย ใช่ อันนี้เป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะ
ขอบคุณค่ะ
ให้เลย 99.24% พอดี connection มัน lost ไปนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วยอดเยี่ยมมากนะครับ
เหนื่อยมากทุกคน
มีรางวัลปลอบใจไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
ได้รางวัลมาแล้วค่ะ
มีเหลือเยอะแล้วค่ะได้ 100% อีก
พักก่อนนะหัวทุกคนค่ะทุกคน แล้วเราก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการอบรม CPR ปั๊มเหอะพี่ขอ ตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนใหม่ค่ะ นี่
สวัสดีค่ะ
คุณเนียนะคะ คุณเนีย
ค่ะ
เรามาต่อกันหลังจากเรากินก๋วยเตี๋ยวกันไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่คาเฟ่เปิดใหม่ค่ะทุกคน ร้าน PinkTyphoon ค่ะ นี่เราสั่งโกโก้มากินอร่อยมากเลยทุกคน คือมันเป็นโกโก้เข้มข้นแล้วก็แบบหวานนิดนึง คือเอาจริงนะ รสชาติแอบเหมือนช็อกโกแลตอะอุ๊ย <laughs> คือมันดีอะทุกคน มันไม่ใช่โกโก้ขมขนาดนั้น แต่เรารู้สึกว่ารสชาติมันแอบเหมือนช็อกโกแลตอะคือแบบเราชอบรสประมาณนี้พอดี แล้วก็แบบดีงามมาก แล้วก็เรียกว่าอะไรอะทางร้านเขามีขายเสื้อผ้าด้วยนี่ เป็นร้านใหม่นะคะทุกคน อยู่ตรงใกล้ๆชาไข่มุก ATM คาเฟ่อยู่ชั้น2เดินแบบเลย ATM มาปุ๊บใช่ไหม เดินขึ้นมาชั้น2ก็อยู่ถึงร้านเลยค่ะ นี่ จริงๆร้านเนี้ยมันเคยเป็นร้านเค้กเก่า เราจำชื่อร้านเค้กเก่าไม่ได้แหละ แต่ว่าอันนั้นก็อร่อย แล้วร้านใหม่มาก็ยังดีงามอยู่ ร้านนี้มีทั้งของคาวของหวาน แล้วก็มีเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าแบบข้างหลังนี้ด้วย นี่ โอเค ร้านอยู่แบบตรงข้ามศูนย์หนังสือจุฬาเนาะ เผื่อใครแบบหลงว่าชาไข่มุก ATM อยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เราเห็นคุณเนียเขาแอบถ่ายเรา <laughs> นี่ ก็คือหลังจากที่จบอบรม CPR ไปแล้วเราแข่ง CPR ใช่ไหมตอนนั้นน่ะเป็นการปั๊มหัวใจ2นาทีที่แบบเหนื่อยมากแล้วก็ไม่คิดชีวิตอะไรเลยฟังแต่เสียงเพลงแบบจังหวะนี่แบบเข้ามาอะไรหัวแล้วก็ปั๊มตามค่ะ แล้วแบบตอน10วิสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาก็เดินมาบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งแรงตกนะเนี่ยอีก10วิเองอะไรอย่างนี้เราก็แบบทำไม10วิมันนานขนาดนี้นะมันเหนื่อยมากทุกคนแบบ คือมันเก่งแต่คือประเด็นคือผลออกมามัน work ทุกคนคือเราทำถูกท่าแล้วแล้วก็แบบ ดีงามดีใจที่แบบเอ้ยในที่สุดตัวเองก็ทำได้แล้วตอนแบบฝึกอบรมอ่ะก็คือแบบปั๊มมั่วมากแล้วก็งง แบบ ทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ ตอนฝึกแล้วก็แบบตอนแข่งคิดอย่างเดียวว่าแบบต้องชนะต้องชนะต้องชนะแล้วคือคนทีมแรกที่เขาแข่งกันไปอ่ะคือมีคนได้100%ไงก็แบบโอเคคนชนะต้องได้100%แล้วก็แบบ <sighs> จะถึงไหมเนี่ย99ก็ยังดีวะสรุปสุดท้ายก็คือได้100ค่ะทุกคนแบบงงไปอีกได้รางวัลมาด้วยเป็นแมสนะคะ ก็แบบดีใจมาก <laughs> โอเค แล้วก็ตอนแรกนึกว่าเขาจะให้ใบประกาศแต่ว่า ไม่ได้ใบประกาศ แต่ว่าเราได้ถ่ายรูปกับน้องแอนนามาเขาเล่าประวัติน้องแอนนาให้เราฟังด้วยค่ะทุกคนคือหุ่นน่ะฝึกปั๊มอะค่ะ คือมีประวัติอยู่ว่าน้องแอนนาเนี่ยเขาเป็นเด็กที่จมน้ำที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เลยแบบเอามาทำเป็นหุ่น หน้าหุ่นนะก็คือมาจากหน้าน้องแอนนาจริง ๆ เลยค่ะทุกคน มันมีความรู้เนาะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราขอ กินโกโก้แล้วก็กลับ นะคะ ตอนนี้ก็คือถือกล้อง vlog จนเมื่อยแขนแล้วพูดนานมาก <laughs> แล้วก็ลาไปกับเพื่อนใหม่อย่างคุณเนียนะคะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
เดี๋ยว บอกแล้วนะว่าเจอกันใหม่แสดงว่าเดี๋ยวคุณเนียเขาจะมาออกรายการกับเราอย่างเต็มตัวแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ make friend เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่สนใจอบรม CPR เหมือนเรานะคะ ทาง LidoConnect ก็ยังจัดรอบถัดไปอีกเรื่อยๆนะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ LidoConnect เลยค่ะ กิจกรรมดีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายแบบนี้ อย่าลืมไปร่วมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย